สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทรปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ไปเที่ยวสวน ตอนที่2ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วิสกี้ขวดที่2ถูกเปิดขึ้นตามคำสั่งของเซียงหวน ทุกคนต่างตึงๆหน้าไปตามกัน นิกรนั่งพิงพลอย่างสบายใจ นึกครึ้มขึ้นมา เขาก็เลยชวนคณะพรรคของเขา รวมทั้งเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว ให้แสดงความสามารถในทางกวีนิพนธ์ด้วยการแต่งกลอนสดกันคนละวรรคที่ประชุมเห็นพ้องด้วย งั้นเอาเป็นนิราศก็แล้วกันนะ เจ้าคุณปัจจนึกพูดยิ้มยิ้ม ว่าเรียงลำดับกันคนละวรรค พลหัวเราะเบาๆ <laughs> ตกลงครับ คุณอาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นก่อนเลยครับ อาเสี่ยพูดโพล่งขึ้นทันที กันเป็นคนที่สองและอีกรแล้วแก ดิเรก ไอ้แห้วเป็นคนสุดท้าย อ้าว เริ่มต้นได้ คราวนี้แหละ พวกเราจะได้รู้ความจริงว่า สุนทรภู่กับสุนทรหงวนนั้น ใครจะเก่งกว่ากัน ท่านเจ้าคุณนิ่งอึ้งไปสักครู่ ก็เอ่ยกลอนนิราศขึ้นดังๆ ด้วยกลอนสดที่แต่งขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วน นิราศร้าง ห่างแก้วตา มาเที่ยวสวน เสียงหวนต่อกลอนทันที แสนยินดี แทนที่จะคร่ำครวญ นิกรนิ่งคิดแล้วทำตาปริบๆ และเขาก็ยิ้มแย่ๆ ต่อกลอนอย่างตะกุกตะกัก เพราะว่าไม่ใครจะมีความรู้ความชำนาญในเรื่องนี้ ต่างสำรวน สวนเส และเฮฮา พลพูดยิ้มยิ้ม สองฝากคลอง มองดูต้น ผลไม้ ดร.ดิเรกกลืนน้ำลายเอือก กล่าวถามอาเสี่ยเบาๆ กันต่อเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม เสี่ยงหวนแยกเขี้ยว ต่อเป็นภาษาไทยเว้ย นี่เมืองไทยไม่ใช่อังกฤษ และไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เราเป็นคนไทย เราต้องพูดภาษาของเรา อะไรเดี๋ยว ขอให้กันนึกก่อนสัก2 ชั่วโมง เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะกาก ฮ่าฮ่าอย่าให้มันนานถึงเพียงนั้นเลยดิเรก แกนึกได้ยังไงก็ว่ามาเถอะ นายแพทย์หนุ่มถอนหายใจเบาๆ แล้วเขาก็ว่ากลอนอย่างกระท่อนกระแท่น เท่าที่เขาจะคิดขึ้นมาได้ สายลมพัด สะบัดใบ งามนักหนา นิกรหัวเราะชอบใจ <laughs> บ้า ไม่เลวเว้ยหมอ สำนวนกลอนของแกยังกระสุนทรภู่ นายแพทย์หนุ่มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ท่านมหาราชายังเคยรับสั่งชมกันว่า กันเป็นนักกวีที่มีฝีปากอยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียว และดร.ดิเรกก็หันมาพยักหน้ากับเจ้าแห้ว ถึงตาอยู่แล้ว แสดงความสามารถในด้านกวีของยูให้พวกเราฟังหน่อยเถอะวะ เจ้าแห้วยืดหน้าอกขึ้นในท่าเบ่งและพูดเสียงแจ๋ว นั่นทุเรียน โน่นมังคุด ละมุดสีดา เจ้าคุณปัจจนึกอยากจะอวดฝีปากของท่านก็รีบต่อกลอนทันที นั่นส้มโอห้อยระยะเกือบถึงน้ำ กิมหงวนผิวปากเบาๆพยายามคิดจนปวดหัวก็คิดไม่ออก ในที่สุดเลยว่ากลอนอย่างส่งเดชแบบกลอนพาไป แลเห็นหมากไม่อยากกินกลัวเขาแจก นิกรต่อทันทีทันควัน เจอหมากแขกปากแดงเถือกถึงล้มคว่ำ นายพัชราพรหัวเราะ <laughs> ไม่เอาแล้วเว้ย เล่นออกนอกลู่นอกทางอย่างเงี้ย เชิญแกเล่นกันสองคนกับไอ้เสียก็แล้วกัน นายจอมทะเลนยิ้มให้เสียงวน มา งั้นแกกับกันโต้กันสองคนตัวต่อตัว แกเป็นสุนทรภู่กันเป็นสีปราด เสียงหวนอมยิ้ม ได้สิไอ้กอน และกิมหงวนก็ต่อกลอนฉับพลัน ลุกขึ้นมาหน้าตาแหกแจกแว่นซ้ำ นิกรหัวเราะแล้วต่อกลอนของกิมหงวน <laughs> ยังมีหนำแจกมีดไม้เอาให้พอ กลอนนิราศซึ่งไม่ได้ความหมายอะไรได้สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ เสียงหวนหยิบขวดเหล้าเปิดจุกออก รินใส่กระป๋องนมแล้วยกขึ้นดื่ม ต่อจากนั้นคณะพักสีสหายต่างก็ส่งเสียงเอะอะเฮฮากันมาตลอดทาง จนกระทั่งมาถึงสวนบางกรวย สวนของเจ้าคุณประสิทธิ์มีอาณาเขตกว้างขวางมาก และอยู่ริมน้ำไม่ไกลจากวัดชะลอเท่าใดนัก พลร้องบอกคนแจวเรือ ให้นำเรือเข้าไปจอดที่สะพานท่าน้ำ ซึ่งมีศาลานั่งเล่นอยู่หลังหนึ่ง งดงามทันสมัยสวยกว่าท่าน้ำบ้านอื่นๆมีแผ่นป้ายปักไว้บนตลิ่งเขียนข้อความสั้นๆบอกไว้ว่า สวนพัชราภรณ์ พอเรือแล่นเข้ามาจอดเทียบที่สะพานของศาลาท่าน้ำนั้น ชายกลางคนคนหนึ่งซึ่งกำลังทำงานอยู่ในสวน ก็รีบวางมือจากการงาน แล้วชะเง้อมองดู พอแลเห็นคณะพักสี่สหาย เขาร้องตะโกนบอกพรรคพวกของเขาให้ทราบ แล้วเขาก็รีบวิ่งมาที่ท่าน้ำ ชายผู้นี้คือนายจร ข้าเก่าเต่าเลี้ยงของเจ้าคุณประสิทธิ์นั่นเอง นายจรปราดเข้ามายกมือไหว้คณะพักสี่สหายโดยทั่วหน้า สวัสดีครับ คนเฝ้าสวนได้กล่าวกับพลอย่างพี่นอบพี่เทา ผมไม่ได้รับจดหมายแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเลยครับ ว่าพวกคุณจะมาที่นี่ พลยิ้มให้คนของเขา เราไม่ได้ตั้งใจจะมาเที่ยวสวนหรอกตาจร แต่ว่าคุณอาท่านชวนมา ก็ตกลงเหมาเรือจ้างลำหนึ่งเดินทางมาที่นี่ ทันใดนั้นเอง คนของเจ้าคุณประสิทธิ์อีกสองคน ก็พากันวิ่งเหยาะๆออกมาที่ศาลาท่าน้ำ นายเกิดกับนายศิลป์ต่างกระพุ่มมือไหว้คณะพักสีสหายอย่างพี่นอบพี่เทา และได้มีการโอภาปราศัยกันตามสมควร เชิญขึ้นไปบนเรือนของเราก่อนเถอะครับ และพวกผมจะเปิดบังกะโลและช่วยกันทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ นายเกิดพูดนอบน้อม พลได้ไต่ถามถึงทุกสุขคนของเขาทั้งสามคนโดยทั่วหน้า ต่อจากนั้น คณะพักสีสหายก็พากันเดินตรงไปยังเรือนพักของคนเฝ้าสวน ซึ่งเป็นเรือนชั้นเดียวแบบโบราณและเก่ามาก หลังคามุงจาก นายเกิดกับนายศิลป์ได้มอบหมายหน้าที่ให้นายจรคอยอยู่ปรนนิบัติรับใช้เจ้านาย จากนั้นก็พากันไปทำความสะอาดบังกะโลกลางสวน ซึ่งเป็นบ้านพักของเจ้าคุณประสิทธิ์ที่สร้างไว้สำหรับพักผ่อนในฤดูร้อน บังกะโลหลังนี้มีเครื่องนอนและเครื่องใช้ ตลอดจนเครื่องครัวครบถ้วน มีตู้เย็นน้ำมันก๊าซ วิทยุที่ใช้ไฟตรง มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็ก มีน้ำอาบน้ำใช้จากถังน้ำซึ่งสร้างไว้สูง และมีท่อต่อลงมาในบ้าน น้ำนี้ใช้เครื่องยนต์สูบน้ำขึ้นไป นายจรได้นำเสื่อจันทบูรผืนใหญ่ออกมาปูที่ระเบียงเรือนหน้าห้อง แล้วเชิญให้เจ้านายของเขานั่งพักผ่อนจนกว่าบังกะโลจะสะอาดเรียบร้อย ต่อจากนั้น ชายกลางคนก็นำน้ำมะพร้าวอ่อนและน้ำเย็นมาต้อนรับเจ้านายของเขา จอนเว้ย นิกรพูดกับข้าเก่าของเจ้าคุณประสิทธิ์ พวกเรายังไม่ได้กินอาหารกลางวันกันเลย นี่มันก็เกือบเที่ยงแล้ว นายจอนยิ้มอ่อนโยน ขอเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงเถอะครับ ผมจะจัดหาอาหารมาเลี้ยงต้อนรับพวกคุณให้เรียบร้อย กิมหงวนโบกมือ ไม่ต้องตาจอน เรื่องอาหารน่ะ แกไม่ต้องจัดมาให้ฉันหรอก เอาอย่างนี้ดีกว่า ฉันกับไอ้กรจะทำกันเอง เพื่อเป็นการโชว์ลวดลายพ่อครัวหัวป่า พลพูดขัดขึ้นทันที อย่าเลยเว้ยไอเสีย ลำบากนักก็ให้จอนมันทำให้เรากินดีกว่า กับข้าวฝีมือแกกับเจ้ากร ฉันกลัวว่ากินเข้าไปแล้วจะต้องแย่งกันเข้าส้วม นายจอมทะเลนพูดขึ้นทันที น้อย ดูถูก เรื่องการทำกับข้าวนะ แม้แต่ยายอิ่มแม่ครัวที่บ้านเราก็สู้กันไม่ได้ มัสมั่นอย่างนี้ แกงบวนอย่างนี้ ยำใหญ่อย่างนี้ อาเสียพูดเสริมขึ้นเบาๆ ทำไม่ได้ นิกรพยักหน้า ก็ไม่ได้นะสิ แล้วเขาก็หัวเราะ หันมาทางคนใช้เก่าแก่ของเจ้าคุณประสิทธิ์ จอนเว้ย แกหาไก่มาให้เราสักตัวได้ไหมล่ะ นายจอนยิ้มอ่อนโยน ไก่ตัวผู้หรือตัวเมียครับ ตัวเมียสิวะ ไก่ตัวผู้น่ะกินไม่อร่อยเหมือนไก่ตัวเมียหรอก ฉันกับไอ้หงวนจะทำแกงเผ็ดไก่เลี้ยงพวกเรา ปล่อยฝีมือแบบชั้นหนึ่งเลย ชายกลางคนหัวเราะ <laughs> ได้ครับ ไก่ของผมเลี้ยงไว้เกือบ20ตัว แต่ว่าผมเรียนให้ท่านทราบซะก่อนนะครับ พวกผมไม่กล้าฆ่าไก่ อาเสียต้องเชือดเอาเองนะครับ เสียงหวนพูดโพล่งขึ้น เออ ฉันเอง เรื่องเชือดไก่แล้วก็ฉันชำนาญนัก แกเลือกไก่ตัวโตๆแล้วก็ให้มันอ้วนๆหน่อยนะตาจร เรา6 คนจะได้กินกันอิ่ม ได้ครับ นอกจากไก่แล้ว อาเสียต้องการอะไรอีกบ้างครับ ผมจะได้จัดการเตรียมหาไว้ให้เรียบร้อย และเอาไปไว้ที่ห้องครัวเรือนบังกะโล นิกรว่า ฉันขอมะละกอดิบๆสัก 3-4 ลูก มะพร้าวสัก3 ลูกสำหรับแกงและทำข้าวมัน นอกจากนี้ก็จะมีพวกเครื่องแกงสด เครื่องเทศ ผักชียี่รา แล้วก็พริกแห้ง กุ้งแห้ง หอมกระเทียม อะไรเหล่านี้แหละ แกช่วยหาเอาไว้ให้พร้อมนะตาจร ครับครับ ที่สวนเรามีอยู่พร้อมแล้วครับ ไม่ต้องไปซื้อหาอะไรอีกเลย เครื่องเทศ พริกกะปิ หอมกระเทียม ผมซื้อสำรองไว้เสมอ พูดจบ นายจรก็เลี่ยงลงไปจากเรือน คณะพักสี่สหายสนทนากันอย่างครื้นเครง บริเวณสวนผลไม้ของเจ้าคุณประสิทธิ์ร่มรื่นร่มเย็นมาก ลมพัดโชยเฉื่อยตลอดเวลา สนทนากันอีกสักครู่ นายเกิดกับนายศิลป์ก็พากันขึ้นมาบนเรือน แล้วนายเกิดก็รายงานให้ท่านเจ้าคุณปัจจนึกทราบ กระผมเปิดบังกะโลไว้เรียบร้อยแล้วขอรับ ท่านเจ้าคุณพยักหน้ารับทราบ หันมาพูดกับสี่สหาย ไปโว้ยพวกเรา ไปที่เรือนบังกะโลดีกว่า และกิมหงวนก็พยักหน้ากับนายศิลป์ ชายกลางคนคนหนึ่งซึ่งมีรูปร่างสูงชะลูดพอๆกับเขา ศิลป์เว้ย ขอยืมเสื้อกางเกงของแกให้ฉันนุ่งสักชุดเถอะวะ นายศิลป์ยิ้มแห้งๆ
เครื่องแต่งตัวของผมก็จะมีแต่แบบของชาวสวนนะครับ
เถอะนะเอาสรงมาให้ฉันนุ่งสักตัวก็ได้ นายศิลป์หัวเราะ
ได้ครับ ผมมีสโรงใหม่อยู่ตัวหนึ่ง
พูดจบ นายศิลป์ก็ก้าวขึ้นระเบียงเรือนเดินเข้าไปในห้อง สักครู่ก็ถือสรงใหม่เอี่ยมผืนหนึ่งเดินออกมา แล้วก็ทรุดตัวนั่งคุกเข่าส่งไปให้อาเซียอย่างนอบน้อม กิมหงวนถอดกางเกงชาร์กสกินสีไข่ไก่ออก แล้วถอดเสื้อเชิ้ตแอโร่ออก จัดแจงนุ่งสรงทันที แก้กางเกงในออกแล้วกล่าวกับนายศิลป์ฉันมาเรือดันตกน้ำเปียกมาลอกมาแลกไปหมดทั้งตัว แกช่วยซักรีดให้ฉันหน่อยสินะ แดดแดงแจ๋อย่างเงี้ยสัก2 ชั่วโมงก็คงแห้ง เจ้าคุณปัจจนึกเงยหน้าขึ้นมองดูกิมหงวนซึ่งเขายืนอยู่ข้างๆท่าน แล้วท่านก็ยืนขึ้นยกเท้าขวาเตะก้นอาเสียเต็มแรงเสียงดังป้าบ
นี่แน่ แดงแจ๋
กิมหงวนหัวเราะงอหาย ก้าวลงไปยืนบนนอกชานแล้วยกมือไหว้ท่านเจ้าคุณปัจจนึก <laughs> ผมไม่ได้เจตนาครับ เจ้าคุณปัจจนึกค้อนประหลับประเหลือก
คิดเสียก่อนพูดสิโว้ย
ครั้นแล้วคณะพักสีสหายก็พากันลงมาจากเรือนพักของคนเฝ้าสวน แล้วเดินตรงไปบังกะโลใหญ่ นายเกิดกับนายศิลป์เดินตามมาด้วย พลพัชราภรณ์ไม่อยากจะเดินอ้อมไปข้ามสะพานไม้หมากก็กระโจนแผลวเพ่นข้ามท้องร่องไปอีกด้านหนึ่ง นิกรกระโดดตามไปเป็นคนที่สอง ดร.ดิเรกเพ่นแผลวตามไปบ้าง และหวุดหวิดจะตกน้ำ แต่เคราะห์ดีที่คว้าต้นฝรั่งไว้ทัน เจ้าแห้วถอยหลังออกไปหลายก้าวยืนตั้งหลักมั่น แล้วมานะกัดฟันวิ่งมาแล้วกระโดดข้ามท้องร่องสวนพ้นไปได้อย่างสบาย กิมหงวนว่า กระโดดข้ามไปสิครับคุณอาสำหรับผมไม่ต้องกระโดดหรอก ก้าวยาวๆทีเดียวก็พ้น เจ้าคุณปัจจนึกทำหน้ากระเรียกกระราดชอบกล และท่านก็ถอยหลังออกไป 3-4 ก้าว วิ่งตือมาที่ริมท้องร่อง สปริงตัวกระโดดข้ามท้องร่องสวนอย่างสง่าผ่าเผย แต่เนื่องจากน้ำหนักตัวของท่านมากเกินไป ประกอบทั้งพุงของท่านยื่น เลยแขนขามามาก พอเท้าขวาเหยียบท้องร่องสวนอีกด้านหนึ่งได้แล้ว แต่เท้าซ้ายไม่ยอมเหยียบ ดังนั้น ร่างอันอ้วนเตี้ยของเจ้าคุณปัจจนึกก็ผงะหงาย ล้มโครมลงในท้องร่องสวน โอ้ย คณะพักสีสหายต่างหัวเราะกันอย่างไม่ต้องอั้น ท่านเจ้าคุณลุกขึ้นยืน แช่น้ำแค่สะเอว พลกับนิกรช่วยกันดึงตัวท่านขึ้นมาบนบก ทันใดนั้นเอง เสี่ยหงวนก็เผ่นแผลวข้ามมาอย่างง่ายดาย เพราะขาของเขายาวมากกว่าเพื่อน เป็นยังไงบ้างครับคุณอา กิมหงวนถามพลางหัวเราะ ท่านเจ้าคุณฝืนยิ้มอย่างแห้งแล้ง เสือกยุให้โดด แล้วยังจะมาถามอีก ไอ้เราหรือ ทั้งอ้วนทั้งอุ่ยอ้าย เจ้าแห้วเผลอตัวหัวเราะออกมาดังๆ <laughs> รับประทานไปอาบน้ำล้างตัวซะก่อนเถอะขอรับ แล้วถอดเสื้อผ้าออกให้ผมซักให้ แดดอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็แห้ง รับประทานที่หลังอย่าพยายามกระโดดอีกนะขอรับ ท่านเจ้าคุณขยับเท้าจะเตะเจ้าแห้ว แต่เจ้าแห้วก็รีบถอยออกไปซะก่อน ทุกคนพากันเดินมาที่เรือนบังกะโล สักครู่หนึ่งนายจรก็เข้ามาหาคณะพักสีสหายในห้องกลาง ซึ่งเป็นห้องพักผ่อน ชายกลางคนทรุดตัวลงนั่งคุกเข่า แล้วรายงานให้เสี่ยหงวนทราบ ผมเตรียมของที่สั่งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในครัวเรียบร้อยแล้วครับ ผมคิดว่าสำหรับข้าวให้นายเกิดเขาหุงไม่ดีหรอครับ เพราะเขาหุงได้เก่งมาก ละมุนละไมดี ท่านเจ้าคุณกับคุณหญิงตอนมาพักผ่อนที่นี่ ยังใช้ให้นายเกิดหุงข้าวมัน กิมหงวนพยักหน้าเห็นพ้องด้วย เออ ดีเหมือนกัน ให้เกิดหุงก็ได้ ส่วนส้มตำกับแกงไก่ ฉันกับไอ้กรจะช่วยกันทำเอง สุดแล้วแต่อาเสียเถอะครับ ผมได้เตรียมไว้ให้พร้อมแล้ว มีเนื้อเค็มอยู่2 ชิ้นด้วย เอาไว้สำหรับให้อาเสียผัดไว้รับประทานกับข้าวมันส้มตำ กิมหงวนว่า เอาละ งั้นแกไปพักผ่อนได้ บอกนายเกิดนะ พวกเรา6 คนด้วยกัน แต่ต้องคิดว่า10 คน เพราะไอ้กรน่ะมันกินจุมาก อ้อไก่ละตาจร อยู่ในครัวครับ ผมขัดขามันไว้แล้ว อาเสียเชือดเอาเองเถอะครับ ดีมาก แกไปพักผ่อนเถอะนะตาจร ถ้าฉันต้องการอะไรฉันจะไปหาแกที่เรือนพัก และเสี่ยหงวนก็ชวนนายจอมทะเลนเข้าไปในครัวไฟที่อยู่หลังบ้าน ครัวที่กล่าวนี้เป็นห้องเล็กๆแต่สะอาดหมดจด เพราะคนเฝ้าสวนคอยทำความสะอาดอยู่เสมอ เมื่อสองสหายบุกเข้ามาในครัวไฟ กิมหงวนกับนิกรก็แลเห็นข้าวของเครื่องใช้วางอยู่เกลื่อนกลาดอย่างพร้อมเพรียงไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง ต่างคนต่างนั่งลงขัดสมาธิ แล้วกิมหงวนก็กล่าวกับนิกรอย่างเป็นงานเป็นการ คงต้องเร่งมือหน่อยเว้ยเพราะกว่าจะเสร็จเห็นจะไม่ต่ำกว่าบ่ายโมง แกตำน้ำพริกก็แล้วกัน กันจะสับมะละกอแล้วจัดการกับไก่ตัวนี้ แกรู้หรือเปล่าแล้วว่าแกงไก่เนี่ยเขาใส่อะไรบ้าง นิกรอมยิ้มแก้มตุย แกเชือดไก่เถอะไม่ต้องมาซักถามหรอก แกงเผ็ดไก่เนี่ยมันย่าปากคอก ไหนลองบอกกันสิว่าเขาใส่อะไรบ้าง นิกรพูดหน้าตาเฉย มันก็คงเหมือนแกงเผ็ดอื่นๆนั่นแหละวะ ก็มีพริกแห้งกระเทียมหอมกะปิข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชาย ขิงกระทือรากผักชีกระวานดีปลีคำฝอยแกแรใบมะขามแขก ข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้ กิมหงวนรีบโบกมือห้าม ไม่ใช่แกงไก่ซะแล้วล่ะเว้ย พอพอเว้ย ไอ้ที่แกว่าน่ะมันไม่ใช่เครื่องแกงไก่หรอก แล้วคืออะไรล่ะ ยาแก้โรคบุรุษเว้ย สมัยเนี่ยเขาไม่กินกันแล้วทั้งขมทั้งคืน สู้ยาฉีดไม่ได้ นิกรหัวเราะชอบใจ <laughs> เอาล่ะ แกไปเชือดไก่เถอะ กันรับเป็นคนแกงเอง ถ้าไม่อร่อยยอมให้เตะปาก อาเสียมองดูนิกรอย่างไม่ค่อยไว้ใจ ข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้ไม่ต้องใส่นะเว้ย เออนะ นิกรตวาดแวด กิมหงวนผิวปากเบาๆ เขาเดินมานั่งข้างไก่ตัวนั้น ซึ่งถูกมัดตีนทั้งสองข้างด้วยเชือกปอ นอนทำตาปริบๆอาเสียทรุดตัวลงนั่งยองๆ เอื้อมมือหยิบมีดบางเล่มหนึ่งซึ่งคมกริบขึ้นมาถือ แล้วก็เริ่มลงมือประหารชีวิตไก่ เขายกมือซ้ายจับคอไก่ ยกขึ้นวางบนเขียง นางแม่ไก่ส่งเสียงร้องและดิ้นรน โอ้ยตายแล้ว อาเสียหันควับมาทางนี้ก่อนแล้วหัวเราะ <laughs> มึงอย่ามาทำให้ใจเสียหน่อยเลยวะ ไอเรายิ่งใจไม่ดีอยู่ ตั้งแต่เกิดมาเป็นตัวเป็นตนเคยฆ่าไก่กับเขาซะเมื่อไหร่เล่า นายจอมทะเลนพูดพลางหัวเราะพลาง <laughs> เอาน่าเชื่อเถอะ ไม่ยากเย็นอะไรหรอกวะ ทำไม่รู้ไม่ชี้เอามีดกรีดคอมันทีเดียวมันก็มองเท่งแล้ว เสี่ยงหวนปลอบใจตนเองให้เข้มแข็ง มือซ้ายจับคอไก่ไว้ แล้วเท้าขวาเหยียบคอไก่เพื่อป้องกันไม่ให้มันดิ้นรน เขาขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกรอดกรอด จ้องตาเขม็งมองดูแม่ไก่ที่น่าสงสาร แล้วอาเซียก็พูดขึ้นด้วยเสียงเกรี้ยวกราด เวรย่อมระงับด้วยการจองเวร ทุกขโตทุกขฐานัง ชาติก่อนกูเป็นไก่มึงเป็นคน มึงจับกูเชือดจำได้ไหม ชาติเนี้ยเลยเวรสนองเวร กูเป็นคนมึงเป็นไก่ กูเชือดมึงจะได้สิ้นเวรสิ้นกรรมกันเพียงเท่านี้ นางแม่ไก่ส่งเสียงร้องขึ้นอีก กิมหงวนโยนมีดทิ้งถอนหายใจเฮือกใหญ่ ลุกขึ้นเดินมาหานิกร แล้วทรุดตัวลงนั่งข้างๆเพื่อนเกลอของเขา เอางี้ดีกว่าไอ้กร แกไปเชือดไก่แล้วก็ตำส้มตำ กันจะเป็นคนแกงเอง จิตใจของกันไม่เข้มแข็งพอจะเชือดมันได้ มันทำตาละห้อยน่าสงสารเหลือเกิน พอกันหยิบมีดขึ้นมา มันตกใจจนขี้แตก ให้กันอีก10,000 บาทก็ฆ่าไม่ลง นิกรหัวเราะลั่น <laughs> แกมันก็คิดมากไปเองนี่นา ไก่มันเป็นอาหารของมนุษย์ ถ้าหากว่าเรานึกสงสารมันเราก็ฆ่าไม่ลง และนิกรก็ลุกขึ้น เดินเข้ามาทรุดตัวนั่งลงข้างไก่ตัวนั้น หันมายิ้มกับกิมหงวน นักฆ่าไก่ที่มีศิลปะ ต้องรู้จักบีบเส้นนอนหลับเพื่อไม่ให้ไก่ดิ้นเมื่อไก่ถูกเชือดคอ คอยดูนะ กันจะแสดงให้ดู รับรองว่าไก่ตัวเนี่ยจะไม่ดิ้นทุรนทุรายเลย แล้วกันจะรองเลือดใส่ชามไว้ผสมกับแกงอร่อยดีมาก พอนิกรยกตัวไก่ขึ้นยังไม่ทันจะเชือด อาเสียก็เบือนหน้าหนีและหลับตาปี มีหนำซ้ำยังยกมืออุดหูทั้งสองข้างด้วยความหวาดเสียว นายจอมทะเลนฮัมเพลงเบาๆในลำคอ หยิบมีดขึ้นมาจะเชือดคอไก่ แต่แล้วเขาก็เย็นวาบไปหมดทั้งตัว เมื่อคิดว่า ถ้าหากว่ามีใครจับเขามัด และจะเชือดลูกกระเดือกเขาอย่างนี้ เขาก็คงสยดสยองหวาดเสียวใจไม่น้อย นิกรโยนไก่ลงบนพื้นตามเดิม แล้วหันมาดูอาเซีย หงวนเว้ย เสียงหวนไม่ยอมหันหน้ามามองดูนิกร เสร็จแล้วเหรอ มันดิ้นหรือเปล่า ไม่ได้ยินเสียงดิ้นเลย นายจอมทะเลนหัวเราะ <laughs> แกช่วยมาเชือดคอมันหน่อยเถอะวะ กันฆ่าไม่ลงหรอก อาเสียหันกลับมาทางนิกรทันที แล้วเขาก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ถุย แล้วคุยดีนะ นึกว่าจะเชือดได้ ที่แท้มันก็อีเหลวเหมือนกันละวะ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ